ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเลี้ยงลูกปลาอายุ1เดือนก่อนก็นี่ก็จะเป็นลูกปลาที่ เราเพาะไว้วันนั้นนะครับและที่ย้ายลงมาในบ่ออนุบาลนี่ก็ได้อายุ1เดือนแล้วนะ ลูกปลาอายุ1เดือนก็จะต้องกินไรแดงที่ตัวเป็นๆนะครับ เพราะว่าเขายังกินไรแดงตายหรือไรแดงแช่แข็งยังไม่ได้นะครับ สวัสดีครับพบผมในช่อง PN Meta Farm ครับคลิปนี้ผมจะมา เลี้ยงปลากัดนะครับด้วยไรแดงนะครับไรแดงไรฝุ่นนะครับตั้งแต่ลูกปลาอายุ1เดือนนะครับจนปลา1เดือน2เดือน3เดือนจนปลาโตนะครับเดี๋ยวเรามาดู การเลี้ยงปลาอายุ1เดือนกันก่อน ผมจะใช้ ที่ตักไรแดงนะก็จะเป็นสวิงแบบตา ค่อนข้างถี่นะครับจะไม่ห่างและลูกไรแดงก็ไม่สามารถหลุดร่วง ออกไปได้นะครับ เดี๋ยวเราทำการตักไรแดงกันก่อน ไรแดงก็จะต้องเป็นไรแดงเป็นๆนะครับไรแดงตัวเป็นๆที่ลอยมาบนหน้าน้ำอย่างนี้เห็นไหมครับที่ลอยไรแดงในตายเดี๋ยวเราไว้เลี้ยงปลาโตกัน ต้องไรแดงที่ว่ายขึ้นมาข้างบนเนี่ย ครับเดี๋ยวทำการตักไรแดงในตายก่อน ไรแดงเป็นๆก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปเลี้ยงลูกปลากันก่อน ก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย เราไปทำการเลี้ยงลูกปลาไปครับ ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเลี้ยงลูกปลาอายุ1เดือนก่อนก็นี่ก็จะเป็นลูกปลาที่เราเพาะไว้วันนั้นนะครับและที่ย้ายลงมาในบ่ออนุบาลนี่ก็ได้อายุ1เดือนแล้วนะ ลูกปลาอายุ1เดือนก็จะต้องกินไรแดงที่ตัวเป็นๆนะครับ เพราะว่าเขายังกินไรแดงตายหรือไรแดงแช่แข็งยังไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไปอย่างนี้เลย เขาจะเข้ามากินกันเห็นไหมครับตอนนี้ก็อายุ1เดือนแล้ว ก็จะใส่ประมาณ1ช้อนนะครับ1ช้อนเลย ใส่ทุกบ่อเลย ก็ติดค่อนข้างเยอะ จะเป็นสาย multicolor ทั้งหมดเลย ก็ไรแดงเนี่ยก็จะเลี้ยงได้ตั้งแต่ ลูกปลาแรกเกิดเลยนะครับจนถึงปลาโตเลยนะก็จะเป็นอาหาร ที่ดีที่สุดเลยสำหรับปลากัดนะครับ เราก็อย่างเงี้ยผมใส่อย่างเงี้ยเลี้ยงอย่างเงี้ย ก็อีกสัก2วัน ก็ค่อยให้อีกทีหนึ่งไม่ได้ให้ทุกวันนะครับถ้าปลาเล็กๆอย่างนี้ ก็จะไม่เลี้ยงทุกวัน เพราะเขากินกันไม่หมดนะครับ เราก็ต้องมาคอยดูเพื่อนๆถามผมว่าต้องเลี้ยงทุกวันไหมไอ้ตรงนี้เราจะต้องสังเกตเอานะครับว่า ปลาเรากินหมดไหม ยังมีไรว่ายน้ำอยู่ไหมเพราะว่า ไรแดงเนี่ย เราใส่ไว้ในน้ำเนี่ยเขาก็จะอยู่อาศัยอยู่ได้ประมาณ 1-3 วันเลยนะเขาจะไม่ตายนะครับเขาจะออกลูกออกหลาน ให้ลูกปลาเรากิน อย่างเงี้ยปลา10กว่าวันเนี่ย10กว่าวันเนี่ยเราก็ใส่น้อยลงหน่อยนะครับตอนนี้จะเป็นสีทอง F3 นะครับ จะเป็นสีทองทั้งหมดเลยนี่อายุประมาณ10วัน10กว่าวันครับประมาณ10กว่าวันแล้วก็ใส่น้อยหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะจนเกินความจำเป็นนะครับเพราะว่า เดี๋ยวไรแดงเน่า ไปทำให้น้ำข้างล่างเสียนะครับลูกปลาเราร่วงได้นะครับ บางคนบอกว่าอาหารผมก็ให้กิน มีอาหารให้กินน้ำดีแต่ทำไมปลาผมร่วงหมดบางทีก็เกี่ยวกับอาหารที่เราให้เนี่ยครับเราให้จน เยอะเกินความจำเป็นนะครับอาหารเสียน้ำเน่าเนี่ยถ้า ลูกปลาเนี่ยครับถ้าน้ำเน่าเนี่ยนะ นิดเดียวนะครับเน่าพื้นล่างเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าน้ำมันจะไม่มีส่งกลิ่นให้เรานะครับแต่ลูกปลาร่วงได้ครับลูกปลาประมาณ7วัน10วันเนี้ยก็จะร่วงได้พอเขาโดนนิดๆหน่อยเพราะลูกปลาพวกนี้ เขาจะหาอาหารกินใต้พื้น เขาจะไปสัมผัสน้ำเน่าโดยตรงนะครับ เราก็ควรจะ ดูแลเรื่องน้ำสำคัญแล้วเราต้องคอยเติมน้ำนะครับ เพื่อนๆถามผมว่าเติมน้ำเพราะอะไรครับเพราะว่าช่วยในการ กำจัดน้ำนะครับให้น้ำดีขึ้นถ้าน้ำน้อยเนี้ย เราไม่เปลี่ยนน้ำเนี้ย มันก็จะเหมือนน้ำไม่หมุนเวียนเราเติมน้ำเข้าไปเพื่อให้น้ำหมุนเวียนขึ้นมาน้ำหมุนเวียนปุ๊บน้ำเราดีขึ้นปุ๊บปลาเราก็จะแข็งแรงนะครับเนี่ยครับทำไมถึงต้องเติมน้ำลูกปลาก็สาเหตุนี้แหละครับ ก็เลี้ยงลูกปลาเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราไปเลี้ยงปลาโตกันต่อ ไปเลยครับเราตัดมาชมชั้นชุดนี้กันนะครับชั้นชุดนี้เป็นชั้นขั้นบันได3ขั้นนะครับตัวชั้นจะพ่นเป็นสีดำนะครับ ตัวไม้จะเป็นไม้สนนอกโดนน้ำได้ปกตินะครับไม้ไม่ยุ่ยไม่พองนะครับ ขนาดความกว้างด้านหน้านะครับ26นิ้วความลึกด้านใน15นิ้วความสูงครับจากพื้นถึงสุดชั้น26นิ้วเช่นกันนะครับ ตัวโหลค่อนข้างใหญ่นะครับโหลความกว้างด้านหน้า6นิ้วความลึก4นิ้วนะครับความสูงได้8นิ้วจะเป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกก็จะหนา3มิลนะครับ ชุดนี้ ได้โหลทั้งหมด12ใบนะครับวางในชั้นละ4ใบ จะเลี้ยงปลากัดได้ทุกสายพันธุ์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหางยาวหางสั้นปลากัดป่าก็เลี้ยงได้นะครับ ครบชุดตามภาพ พร้อมโหล12ใบนะครับสวยงามไหมล่ะครับ เราตัดไปชมคลิปกันต่อเลย ครับแล้วเดี๋ยวเรา มาเลี้ยงปลาอายุ2เดือนขึ้นไปนะครับ2เดือนถึง3เดือนครับก็ไรแดงนะครับปลาอายุ2เดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยไรแดงเราก็ไม่ถ้าเราไม่มีไรเป็นก็ไรตายเนี่ยหรือไรแช่แข็งเนี่ย เขาก็กินได้นะครับเนี่ยครับลักษณะแบบนี้เลย นะครับไรตายก็จะสีซีดๆแบบนี้เลย ก็ไรแช่แข็งก็อย่างเดียวกันนะครับเราก็สามารถเลี้ยงปลาตั้งแต่อายุ2เดือนขึ้นไปผม ถ้าที่ฟาร์มเนี่ยก็จะอายุตั้งแต่2เดือนขึ้นไปถึงจะให้ ไรแช่แข็งกินได้นะครับเพราะว่าปากเขาจะค่อนข้างใหญ่แล้ว เขาจะสามารถตอด กินได้แล้ว ถ้าปลาแบบเดือนนึงเนี่ยปากเขายังเล็กอยู่เขาก็จะไม่สามารถตอดกินได้เพราะว่าเหมือนกับเขาอมแล้วพ่นอมแล้วพ่นเขาก็ไม่ได้กินเข้าไปนะครับ เรามาดู ปลาอายุ2เดือนครึ่งกัน2เดือนครึ่งก็จะใส่ประมาณช้อนเนี่ยครับประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ เขาจะเข้ามาตอดกินกันเห็นไหมครับ จะเป็นไรแดงแช่แข็งไรแดงที่ตายแล้วหรือไรแดงสดก็ได้หมดเลยครับ ก็จะกินได้ตั้งแต่ปลา แรกเกิดเลยยันปลาโตยัน 3-4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนก็สามารถกินไรฝุ่นได้ตลอดนะครับ ก็จะเป็นอาหาร สดที่ดีที่สุดสำหรับปลากัดนะครับ ไรฝุ่นเนี่ยนะครับ ก็จะเนี่ยตัก ช้อนหนึ่งก็จะประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย ที่ฟาร์มนะครับก็จะเลี้ยงไรแดงมั่ง ไรแดงแช่แข็งมั่งแล้วก็ ไข่ตุ๋นมั่งนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเลี้ยงพวกเต้าหู้ไข่หรือไข่ตุ๋นนะครับ นี่ครับ ปกติก็จะตักแล้วใส่เลยนี่จะให้เพื่อนๆดูครับว่าปลาก็เขาจะเข้ามากินกันปกติ ครับจะเป็น ปลาค่อนข้างจะใหญ่แล้ว ก็จะกินได้แล้วพวกไรแดงแช่แข็งแบบเนี้ย เราก็ไม่จำเป็นจะต้อง เอาไรแดงสดๆถ้าเราหาไม่ได้ช้อนไม่ได้เงี้ยแช่แข็งก็สามารถ ทดแทนได้อย่างเงี้ย2 เดือนเงี้ย ตัวประมาณเนี้ยก็กินได้แล้วเห็นไหม กินได้ เหมือนกัน ถ้าเล็กๆเดือนหนึ่งหรือ10 กว่าวันเนี้ย กินไรแดงแช่แข็งไม่ได้นะครับ กินไม่ได้เลย ใส่ไปเขาก็ไม่กินครับ ก็จะทำให้น้ำเน่าเปล่าๆนะครับเราก็ไม่ควรจะ ที่จะไปเลี้ยงไรแดงแช่แข็งให้ลูกปลากินนะ นี่ครับ เขาจะเข้ามากินกันอย่างนี้เลย วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู ปลากัดกินไรแดงนะครับเลี้ยงยังไงเลี้ยงควรเลี้ยงตอนอายุช่วงประมาณไหนนะครับก็ควรจะให้ในปริมาณเท่าไหร่น้ำถึงไม่เสียแต่ถ้าปลาใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราให้เยอะก็ได้ไม่เป็นไรน้ำถ้าเหลือเนี่ยเขาจะกินต่อได้ ก็ ไม่เหลือถึงวันต่อไปนะครับเดี๋ยวเขาจะกินช่วงเย็นอีกรอบหนึ่ง มาดูบ่อนี้บ่อนี้ก็จะเป็นหม้อมาเล หม้อมาเลนี่ก็2 เดือน2 เดือนประมาณ2 เดือนฝ่า หม้อมาเลนี่ก็กินได้หมดไรทะเลไรแดงนะครับกินได้หมดอายุประมาณนี้แล้ว ถ้าปลาไซส์ ได้อายุ2 เดือน2 เดือนฝ่านี่สามารถกินได้หมด ไรทะเลหรือไรอะไรไรตายไรเป็นก็ได้ครับไม่เป็นไร จะกินกันนี่หม้อมาเลเหมือนกัน บ่อนี้ก็ประมาณ4 เดือนละ4 เดือน 4-5 เดือนแล้วบ่อนี้ ครับ นะครับเราก็ตัก ใส่ได้เลยไม่ต้องกลัวน้ำเสีย เพราะพวกนี้ปลาใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเก็บกินหมด เรื่องน้ำเสียเนี่ยหายห่วงครับก็จะไม่ค่อย จะเสียเท่าไหร่ มาดูบ่อนี้บ่อนี้ก็จะเป็น black light ก็เช่นกันครับ black light ก็ตักไปเลย1 ช้อน แล้วกินกัน ปกติก็จะให้เยอะกว่านี้นะครับว่าวันนี้ก็ลองทดลองดู มาให้เพื่อนๆชมก็จะเลี้ยงไปก่อน ถ้าปลาใหญ่แบบนี้เราต้องให้เยอะกว่านี้หน่อยนึงก็ประมาณ1 ช้อนนะครับประมาณ1 ช้อน1 ช้อนแกงเนี่ย กะจำนวนปลาของเรา อย่างปลามี50ตัวเนี้ย1 ช้อนเนี่ยก็โอเคแล้วครับสำหรับ1 มื้อ 1 มื้อสำหรับลูกไรให้ปลากัด นี่จะเป็นบ่อเล็กนี่เป็นบ่อปลาเล็ก บ่อปลาเล็กนี่เดี๋ยวผมก็จะมาไล่เลี้ยงทีเป็นบ่อปลา ประมาณ7 วันครับ7 วันเดี๋ยวก็ให้ลูกไรเป็น อย่างเงี้ย ลูกไร ก็กินได้แล้วนี่เป็น multicolor เห็นไหมครับ จะกินเข้าไปเลยเขาจะไม่พ่นเห็นไหมครับจะไม่พ่นแต่ถ้าเป็นปลาเล็กเนี่ย ลูกไรเนี่ยตัวค่อนข้างใหญ่นะลูกปลาเล็กๆเนี่ยกินไม่ได้แล้วนะครับ เน้นเลยว่าลูกปลาเล็กๆเนี่ย ไม่สามารถกินไรแช่แข็งได้นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะเขาจะตอดกินกัน เรียบร้อย ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันเล็กน้อยปลาในแกลลอน5ลิตรเดี๋ยวผมจะใส่ ขวดที่ฉีกไปเลี้ยงให้เพื่อนๆชมกัน ไปครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูการเลี้ยงปลากัดในแกลลอน5ลิตรนะครับก็จะเป็นขวดน้ำปกตินะครับก็จะ เจาะรูใส่สายแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ลูกไรเข้าไปในนี้เห็นไหมครับ เป็นขวดปกติเลยทำง่ายๆนะครับไม่ต้องไปหาซื้อขวดน้ำดื่มของเรานี่เอง ง่ายแบบนี้เลย นะครับแค่นี้ ปลาเนี่ยเราก็ฟอร์มไว้แล้วก็ฉีกไปเลยครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนี่จะเป็นปลาอายุ3เดือนฝ่าแล้วนะ4เดือน ผมก็จะหมักในแกลลอน5ลิตรใส่ใบหูฟาง1ใบเลยเห็นไหมครับฉีกง่ายๆเลยแบบนี้เลยแกลลอนนึงเนี่ยขวดนึงเนี่ยเลี้ยงปลาได้เป็น100ตัวนะครับ ก็จะไม่เปลืองเท่าไหร่นะครับสำหรับ เลี้ยงปลากัดนะครับไรแดง ฉีกเลย เราไม่ต้องไปสรรหาขวดที่ต้องเสียเงินซื้อก็ได้นะครับขวดน้ำปกติของเราเนี่ยเจาะรูใช้ได้เลยนะครับฉีกเข้าไปได้เลยครับสุดของเราเนี่ยมันก็ไม่อาหารก็เขากินหมดครับเพราะเขาเป็นปลาที่ค่อนข้างตัวใหญ่แหละ แล้วอีกอย่างผมใส่ ใบหูฟางไว้เข้มๆเนี่ย จะช่วยในการไม่ให้น้ำเสียได้ง่ายขึ้น ช่วยลดน้ำเสียได้ระดับหนึ่งเลยนะครับถ้าเราใส่ใบหูฟางให้มันเข้มแบบนี้ ครับก็จะเลี้ยงมาได้เยอะแล้วไหมใส่มาขวดหนึ่งนะ ฉีกแบบนี้เลย ก็จะเป็นไรแดงแช่แข็งก็ได้ ไรเป็นก็ได้นะครับไรทะเลก็ได้นะครับไรทะเลก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน ก็จะใช้ใส่ขวดเลี้ยงแบบนี้เลยก็จะฉีกแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะกินเองนะครับไม่ต้องไปสนใจเขาถ้าเรายิ่งอยู่ในกะลอน5ลิตรเนี่ย เปอร์เซ็นต์ในการดูแลเรื่องน้ำ เราก็จะไม่ค่อยต้องดูแลเยอะเท่าไหร่เพราะว่าน้ำเยอะ เปอร์เซ็นต์น้ำเสียก็จะน้อยลงนะครับ ก็เรียบร้อยก็จะประมาณนี้ ที่เรายังไม่เลี้ยงเราก็ทำตำหนิไว้นิดหน่อยครับก็นี่วันนี้ก็คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ พาเพื่อนมาชม วิธีการเลี้ยงไรแดงนะครับ เลี้ยงลูกปลาอายุกี่เดือนถึงกี่เดือนนะครับไรแดงให้ลูกปลากินได้ไหมไรแดงสดไรแดงแช่แข็ง ให้ลูกปลากินได้ไหมหรือว่าจะต้องเป็น ไรแดงเป็นอย่างเดียวนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนมาชมนะครับ การเลี้ยงต่างๆนะครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะ เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ หากเพื่อนอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับปลากัดเรื่องไหนคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะ ผมขอตัวไปเลี้ยงปลากัดก่อนนะสวัสดีครับทุกคน